อยากพบเจอแต่ความสุขควรทิ้งสิ่งนี้ออกจากชีวิต ถ้าหากชีวิตดูเหมือนว่าวุ่นวายไม่มีความสุขแนะนำว่าควรทิ้งสิ่งเหล่านี้ออกจากชีวิตบ้างรับรองว่าจะพบเจอแต่ความสุขยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนสิ่งที่ควรทิ้งออกจากชีวิตเพื่อความสุขที่ดีขึ้นนั่นก็คือ 1. ทิ้งความกลัวในยุคปัจจุบันที่ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาท้าทายชีวิตมากขึ้นลองเปลี่ยนความกลัวแล้วเผชิญสิ่งใหม่ๆดูบ้างอย่างเช่นการงานถ้าหากสิ่งเดิมที่ทำอยู่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คิดไว้ลองหันหน้าหาหนทางใหม่ดูเผื่อว่าสิ่งใหม่ๆหรืองานใหม่ๆอาจจะคือคำตอบที่ดีที่สุดก็ได้ค่ะ 2. ทิ้งความอิจฉาอย่าเอาชีวิตของตนเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่นเพราะจะเป็นการบั่นทอนชีวิตและจิตใจของตัวเองมากพอสมควรและบางครั้งการที่เรามองในสิ่งที่คนอื่นมีแต่ตัวเองไม่มีก็จะทำให้เกิดการอิจฉาขึ้นจนทำให้ชีวิตไม่พบเจอความสุขแถมยังทำให้ตัวเองทุกข์มากขึ้นต่างหาก 3. ทิ้งความคาดหวังในความเป็นจริงแล้วทุกคนล้วนแล้วแต่มีความฝันและความหวังมักจะคาดหวังอะไรบางอย่างไว้ค่อนข้างสูงแต่พอผลลัพธ์ออกมากลับไม่เหมือนอย่างที่คิดเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ทำให้ตัวเองเสียใจ ทุกข์ใจผิดหวังในชีวิตจนทำให้ชีวิตไม่มีความสุขดังนั้นการทำสิ่งใดก็ตามอย่าตั้งความหวังไว้สูงเกินไปเพื่อที่จะได้ไม่ผิดหวังชีวิตจะได้ไม่ต้องทุกข์มากจนเกินไปนั่นเองค่ะ 4. ทิ้งการตำหนิตัวเองหลายๆคนมักบ่นและตำหนิตัวเองว่าทำไมเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้เรื่องและทำอะไรไม่ได้ดังใจ ลองเปลี่ยนการตำหนิตัวเองแบบนี้แล้วลองหันมาหาสาเหตุที่แท้จริงของตัวเองจะดีกว่าว่าแท้จริงแล้วการที่เราทำอะไรไม่ได้ดังใจนั้นมีสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วค่อยแก้ไข รับรองว่าถ้าทิ้งการตำหนิตัวเองได้จะทำให้ชีวิตมีแต่ความสุขอย่างแน่นอน 5. ทิ้งอดีตข้อนี้ถือว่าสำคัญเอามากๆเพราะอดีตก็คืออดีตเป็นสิ่งที่กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้เลยบางคนคอยโทษตัวเองว่าอดีตที่ผ่านมาไม่ดีจึงทำให้ชีวิตในปัจจุบันไม่ดีตามไปด้วยถ้าหากยังคงคิดถึงแต่เรื่องอดีตอยู่อย่างนี้ก็จะทำให้ปัจจุบันไม่มีความสุขตามไปด้วยดังนั้นอยากมีความสุขควรปล่อยอดีตให้ผ่านไปพร้อมกับเวลาและควรอยู่กับปัจจุบันแค่นี้ชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้นแล้วล่ะค่ะ 6. ทิ้งการทำงานที่หนักเกินไป บางทีการทำงานที่หนักเกินไปก็ใช่ว่าจะทำให้ชีวิตพบเจอความสุขมากขึ้นเราลองสังเกตดูผลลัพธ์สิว่าการทำงานหนักนั้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน เพราะส่วนใหญ่แล้ว การทำงานหนักจะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวมากที่สุด สาเหตุก็มาจากไม่มีเวลา ไม่ได้พูดคุยกัน ไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แถมยังทำให้เสียสุขภาพ และที่สำคัญจะทำให้เสียคนรอบข้างอีกด้วยค่ะ
หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ